เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนูหาเงินเลี้ยงแม่ใช่ไหม เหรอโลละ50ได้ไหมเนี่ยจะเหมาหมดเลย ฮะ
อ้าว
ได้ไหม
พ่อไปบวช
มา
อ๋อพ่อหนูไปบวชเหรอไม่มีใครเลี้ยงแม่ใช่ไหม หนูไม่มีนมกินนะไหม
เหรอ
ฮะหนูหาเงินซื้อนมเหรอ ใช่เปล่า
มะม่วงอะไรขายมะม่วง
ใช่เหรอ
ป้าป้า
อะไรบอกเขาสิ
ป้าป้า มะม่วงขายเท่าไหร่คะ
ป้าบอกว่าป้ายังกินไม่เป็นเลย
ป้าเปา
อ๋อ
ค่ะ
ป้าเปา
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
เจ๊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 มะม่วงโลนึงเจ๊
เหมาหมดเลย
เหมาหมดเลย50ได้เปล่า ฮะ
โอเคไหมคะ
ซื้อมา 70หนูก็ขาย50 นะ
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม โอเค
ป้าป้า
แล้วป้ามันทำ
เจ๊
ป้าป้ามะม่วงใส่
หน้าไง
เจ๊
ถุงเลย
ป้ามันทำหน้าไงอะ
เงินรางวัล
เจ๊งงลูกค้าเติม ไม่รู้จะขายใครดี
ลูกค้าเยอะไปหมดวันนี้วันหยุดหา